จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้ยโอ้โหมันโกจริงๆนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง THEAUM Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนทำทรงผมวันสงกรานต์ด้วยกันนะคะทุกคน ก็จะมีแค่ prop มีหมวกหรือว่ากิฟนะคะ ก็คือแบบเออไปได้แล้ว แล้วก็มียางนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีทรงผมอะไรบ้างเนาะเพื่อแบบใครยังหา reference แบบเออทำทรงผมอะไรไปดีวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาดูฉบับอุ้มได้เลยนะคะเผื่อแบบมีคนสนใจอะไรอย่างนี้เนาะ ลุคแรกนะคะก็จะเป็นแบบลุค basic basic เลยนะทุกคนที่แบบคนใช้แบบ เยอะมากนะคะทุกคนก็คือถักเปียสองข้างนั่นเองนะคะ ก็คือแบบใครมีหน้ามาก็สามารถปล่อยหน้ามาได้เลย แต่อุ้มแบบ หรือใส่หมวกไงทุกคนเออมันก็เลยต้องเก็บ หากิฟอะไรก็ได้นะคะทุกคนมานะคะจับมาสามช่ออย่างนี้แล้วเราก็ถัก ปกติเลยถักเปียแบบเปียสาวปกตินะคะนี่ ก็แบบนี้ถักมาเลย หรือว่าแบบใครแบบถนัดถักเปียอยู่แล้วอะทุกคนก็สามารถถักตั้งแต่ตรงนี้ไล่ลงมาได้เลยนะ แต่ว่าอุ้มใส่หมวกไงเราไม่จำเป็นต้องถักสูงขนาดนั้นนะคะทุกคน นี่ก็ถักมาเลย ถักไล่ลงมานะคะ เห็นไหม หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ยาง แต่ถ้าใครแบบมียางแบบน่ารักน่ารักตะมุตะมีทุกคนก็เอามาใช้ได้เลยนะ เออ เปียแบบธรรมดานะคะ เราก็จะมาถักอีกข้างนึง คือแบบเปียนี้ก็จะแบบเปียง่ายนิดนึง ทำง่ายนะคะ แบบฉบับเร่งรีบเนาะ คือแบบ เราไปเล่นสงกรานต์มันเปียกอยู่แล้วใช่ปะทุกคน เราจะทำทรงผมมัน ก็ต้องทำแบบง่ายๆอ่ะ เออ แล้วเรานะคะก็จะใช้ยางมัดเลย เราจะได้แบบประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าแบบใครอยากติดกงติดกิฟให้มันดูแบบสวยๆเนี่ยนะทุกคนเราก็ใช้กิฟติด แต่ถ้าแบบเป็นสาวหวานอ่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่ ถ้าเป็นสาวหวานเขาก็จะแบบใส่แค่หมวกเนี้ยนะคะทุกคน เห็นปะ เออแค่นี้ก็น่ารักแล้ว เห็นปะไม่ต้องติดกงติดกิฟอะไรเลยทุกคนเนี่ย ไปเปียแบบเบสิกมาทุกคนที่ใช้เล่นนะคะ ทรงนี้ได้แล้วหนึ่งลุคนะคะทุกคน ค่ะลุคที่สองเราก็จะมาแบบในลุคแบบเป็นเปียสองข้างเหมือนกันแต่ว่าจะใช้ยางเอานะคะทุกคนใช้ยางเยอะนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ใส่หมวกนะทุกคนอันนี้เราจะไม่ใช้หมวกแล้วนะคะนี่แล้วเราก็หยิบมาอย่างนี้นะคะ ช่อหนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็ เอายางมัดนะคะทุกคน อันนี้ผมแบบปะลงปะไหลคือแบบใช้ได้นะคะ คือมันจะเชิงแบบทำนองแบบถักเปียทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ถัก หรอก เอายางมัดเอาแบบนี้แต่ถ้าใครแบบมียางสีอ่ะเออใช้ได้เลยนะ นี่แล้วเราก็จะจับช่อมา คือแบบจับแค่ข้างหน้าพอนะทุกคนช่อหลังไม่ต้องไปจับนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมัดอยู่แล้วนะคะนี่ คือแบบอยากได้เปียอยากได้แบบถ้ามียางสีคือแบบใช้สีผูกมัดอะไรเงี้ยสวยทุกคนเออแต่เราไม่มีไงคือแบบหาไม่ทันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานอุ้มก็เพิ่งไป สอบเสร็จมานะคะแล้วก็แบบเออ ไปส่งงงส่งเออไปส่งเอกสาร อ่า ของวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะทุกคนถ้าใครติดตามไอจีอุ้มก็จะรู้นะเออ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสอบปลายภาคของมหาลัยอุ้มนะคะสอบตั้งแต่วันที่หนึ่งถึง สิบสองเมษาทุกคนเออแล้วคลิปเราอ่ะก็คือแบบหาวันถ่ายลงไม่ได้อ่ะคือแบบ ไม่มีเวลาด้วยแหละประเด็น <laughs> แต่อยากทำลงไงทุกคนเออ อยากมีไว้แบบอยากลองเปลี่ยนคอนเทนต์ตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เพิ่งเดี๋ยวเหลืออุ้มเหลือสอบออนไลน์อีกวิชาหนึ่งนะคะดีหน่อยที่ว่าสอบออนไลน์นะนี่แล้วก็นี่ลงมา ถ้าไปสอบที่มอแบบคือต้องนั่งรถตีกลับไปอะแล้วเพื่อนบางคนอุ้มอะอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ย เออก็คือแบบกลับบ้านไปแล้วนะคะทุกคนแล้วให้นั่งรถมาสอบก็ยังไงอยู่นะเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งอ่ะเพิ่งจะมาแจ้งเมื่อกี้สักพักหนึ่งนะคะทุกคนนี่นะคะก็จะได้แบบนี้เลย คือแบบ ถ้ามียางสีคือสวยทุกคนลุคเนี้ยทรงเนี้ย คือคือคิดอยู่ว่าจะเอาทรงอะไรดีวะ <laughs> นี่นะคะ อุ้มจะแบบทำแค่สามลุคพอนะทุกคน เพราะว่า พอลุคจริงๆอ่ะทุกคนก็น่าจะถักเปียแกะสองข้างส่วนมากที่เห็นอ่ะมีอีกทรงหนึ่ง ที่แบบกำลังฮิตอยู่นะทุกคนเออเราเห็นใน TikTok คนแบบทำเยอะมากทรงลุคนั้นอ่ะ นี่แบบนึงนะ เดี๋ยวมัดนี่กันทุกคนต้องมัดให้เท่ากันด้วยนะคะ นี่เราก็มัดไปเลย คนผมยาวก็จะแบบทำได้แบบหลายลุคนิดนึงนะคะทุกคนแบบทำได้หลายทรงผมอะคือแบบเผื่อบางคนไปเล่นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สิบสอง สิบสาม ยันสิบหกอะทุกคนมันไหลไปเยอะมากไหลไปหลายวัน ยิ่งเขาบอกว่าเล่นสงกรานต์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้อะ เออ ราชบุรีอุ้มอะเล่นวันไหลไปยันนู่นเลยนะทุกคนสิบเจ็ดเลยนะคะ สิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยเนาะ นี่เอออุ้มอุ้มอุ้มจะกลับนครปฐมวันที่สิบหกนะถ้าแบบได้ไปเล่นวันไหลที่อ่าถนนต้นสนก็จะถ่ายวอล์กมาให้ดูนะทุกคนแต่ว่ากลัวก็กลัวโทรศัพท์เปียกว่ะ <laughs> รอดูนะคะนี่แบบนี้นะคะเราก็จะใช้กริปนะคะทุกคนติดตรงที่เรา เอายางมัดไว้อุ้มขออนุญาตดูในกระจกนะเพราะว่ามันดูในกล้องมองไม่เห็นนะคะทุกคนเพราะว่ามัน สว่างจ้าซะเหลือเกิน นี่ทุกคนมันจะแบบโอ้ยน่ารักตะมุตะมิแท้ละเรา <laughs> นะคะทุกคนทุกคนต้องดูกิฟตัวเองด้วยนะว่าพอหรือเปล่ามัดยางไปเนี้ย มันก็จะสวยๆนิดนึงแบ๊วๆอ่ะเหมาะกับแบ๊วๆเด็กน่ารักน่ารักค่ะ แต่วัยรุ่น ยี่สิบก็ก็แล้วแต่ทุกคนจะทำทรงผมนี่ทุกคน สวยมากค่ะลุคนี้แต่ว่าจะใช้ยางเปลืองนิดนึงเนาะนี่นะคะ มาค่ะมาสู่ลุคสุดท้ายนะคะทรงผมสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือมัดแกะ ก็คือทำของสองข้างหมดเลยนะทุกคน เนาะ ก็คือแบบถักเปียมัดแกะสูงๆนะคะทุกคนเหมือนคล้ายๆอาหมวยอะนะคะแล้วก็มัดไปเลย ก่อนอื่นเราจะต้องแบบแบ่งครึ่งมัดผมทรงๆก่อน เนี่ยแหละค่ะทุกคนผมยาวมันก็จะได้เปรียบหน่อยๆแต่ว่าช่วงเนี้ย คนไว้ผมยาวคือแบบร้อนมากอุ้มว่าจะไปตัดหลายรอบแล้วแต่ว่าเออแต่ว่าจะไปตัดวันที่สิบสองนี่แหละทุกคนแต่ไม่รู้ว่าร้านจะเปิดหรือเปล่านะคะเพราะว่าสงกรานต์แล้วอะเนาะ อยากไปตัดมากว่าจะไปตัดสักบ่าบ่าบ่าอะไรเงี้ยทุกคน ไม่ไหวร้อนทุกคนประเทศไทยเมื่อวานก่อนวันไหนไม่รู้ที่ว่าประเทศไทยร้อนตั้งสี่สิบองศาทุกคนแบบโอ้โหโอ้ my god เลย โคตรร้อนอะนี่เปิดแอร์อยู่ยังร้อนเลยทุกคน นี่นะคะมัดไปเลย นี่นะคะก็จะมัดแบบแบบนี้เลย ไปเล่นแบบนี้เลยปะเออเหมือนพุดเดิ้ลเลย <laughs> เหมือนหมาพุดเดิ้ลนะทุกคน นี่นะเทศกาลที่แบบคนไทยรอคอยที่สุดก็คือเทศกาลนี้นั่นเองเนาะ ได้เล่นสงกรานต์ แต่เด็กๆก็จะแบบจะแบบครึกครื้นนิดนึงนะแบบพวกมัธยมมัธยมอะไรเงี้ย มหาลัยก็จะแบบ บางคนก็แบบไม่ค่อยไม่อินแล้วอะไรเงี้ย นี่ จะติดดาวก่อน เพราะว่าอุ้มหน้าม้าอุ้มมันเอง ถ้าแบบใครมีหน้าม้าไม่ยาวมากทุกคนก็ปล่อยหน้าม้าก็ได้ ส่วนแบบคนทำงานแล้วนี้ก็แบบไม่ค่อยอินเล่นเทศกาลเท่าไหร่ ถ้ามีครอบครัวแล้วก็จะพาลูกไปเล่นอะไรเงี้ยเนาะ นี่ทรงนี้ก็ลุคนี้ก็ได้นะทุกคน เออว่าไป <laughs> ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาแบ่งช่อ ถักสักสามสี่อันนะทุกคน นี่สามถักเปียสามเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะคะ อุ้มคือแบบอุ้มตัดผมมาแบบเป็น layer layer ไง มันก็จะแบบยาวไม่เท่ากันนะคะทุกคน <laughs> เนาะอุ้มแบบตัดสไลด์มาเพราะว่าอุ้มเป็นคนที่แบบผมหนามากนะทุกคน อืม คือเราแบบทุกปีเราจะต้องแบบไปยืดปีละครั้งนะคะทุกคน นี่อุ้มยืดมาสองปีแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เริ่มแบบ อันนั้นแหละ เดี๋ยวต้องไปยืดใหม่ ใกล้ๆเปิดเทอมอุ้มจะไปยืดอีกรอบนึง ก็น่าจะช่วงเดือนมิถุนาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะถ่าย vlog พอดีนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราปิดเทอมอุ้มอ่ะจะกลับไปทำงานที่นครปฐมด้วยนะทุกคน ก็ถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายเนาะ ถ่ายไว้เก็บเป็นประสบการณ์นะคะ หรือว่าแบบทำงานเสร็จแล้วเราก็ค่อยมารีวิวอย่างนี้ดีปะว่าแบบดีไหมงานอันนี้ดีไหมอะไรเงี้ยเผื่อแบบคนสนใจงานนี้แล้วแบบอยากไปทำอะไรเงี้ย เดี๋ยวอุ้มขอเร่งเวลา ตอนถักข้างนี้เสร็จนะคะ อีกข้างหนึ่งเนาะ คือแบบมันก็ถักไปเรื่อยๆแหละทุกคน คือแบบอุ้มตาเหล่ไปทางนี้ใช่ปะเพราะว่ากระจกมันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เออแกก็ให้เราดูกระจกหน่อยนะ เรามองในกล้องเรามองไม่ค่อยชัดอะเพราะว่าไฟมันส่องหน้าเราด้วยนะ นี่นะทุกคนเฮ้ยไปซื้อยางกันมาไว้นะ ยางสีสีอะทุกคนคือแบบดีเหมาะ ช่วงนี้แบบร้านกิฟชง gift shop ก็จะแบบขายดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะคนก็จะแบบหา reference แต่งตัวแต่งหน้าแต่งทำผม คือบางคนก็คือตอนนี้กระแสดำดงมันกำลังเป็นกระแสอยู่ใช่ปะเออก็บางคนก็อาจจะแบบแต่งตัวแบบดำดงอะไรอย่างนี้ชุดธงชุดไทยนะคะ ทุกคน เนาะแบบเออตามกระแสคนไทยคือแบบชอบทำตามตามกระแสอะทุกคน ถ้าถักเปียเป็นเล็กๆอ่ะมันก็จะได้หลายเปียใช่ปะแต่ว่าอยู่คนเดียวไงเออไม่มีเพื่อนมาถักให้อะไรเงี้ยแล้วบางทีเพื่อนเราก็ต้องแต่งตัวเหมือนกันเราก็ไม่อยากจะใช้เพื่อนถูกปะเราก็ต้องถักเปียใหญ่ๆให้มันได้หลายๆเปีย นี่ได้แล้วข้างนึงนะคะ สายฝออ่ะอันนี้ต้องแต่งหน้าสายฝอนะทุกคนถึงจะเข้าเออ นี่เดี๋ยวเราอุ้มขอไปเร่ง speed อีกข้างหนึ่งให้มันเร็วๆแล้วกันนะคะ นี่ทุกคนพอถักมันก็จะได้แบบนี้นะคะแต่ว่าหน้าเราไม่ได้แต่งแบบสายฝอเลยเราแบบสายหวานนะทุกคนเห็นปะ เออ <laughs> นี่นะคะก็เดี๋ยวเราจะต้องแบบหาอะไรที่มันแบบมีไอ้นี่นิดนึงอุ้มก็คือแบบไปหายางที่มันแบบเหมือนกันนะคะสองอัน มามัดตรงนี้เนาะให้มันแบบดูมีอะไรนิดนึงเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะทุกคนมันแบบ โล่งโจ้งแจ่งงมาก ดีหน่อยที่ว่าปีที่แล้วซื้อไว้เยอะนะคะ prop เยอะ เห็นไหมเป็นลายสงกรานต์เลยนะทุกคน <laughs> ว้า ทรงนี้ก็คือแบบเท่แต่ว่าต้องแต่งแบบสายฝอนะทุกคนมันแบบ มันถึงจะแบบดูแบบเออ เหมาะนี่นะคะลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยอู้น่ารักอะพร้อมไปแบบสงกรานต์แล้วทุกคนเล่นสงกรานต์ละ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสามลุคเนาะสำหรับลุคที่แบบเอออุ้มคิดว่าแบบเออคนน่าจะใช้เยอะนะคะแบบเออแบบไปแต่งเยอะอะไรอย่างนี้นะ เห็นนะไม่ชอบลุคนี้ลุคนี้ก็แบบเท่ดีแต่ว่ามันต้องแบบสายฝอนะคะสายหวานไม่ไม่เหมาะก็มาแนะนำนะคะสามทรงผมวันเล่นสงกรานต์นะคะทุกคนชอบลุคไหนก็แบบเออไปแต่งตามกันได้นะเออไปทำตามกันได้นะคะทรงผมมันก็ ส่วนมากก็จะฮิตกันแบบทรงแบบพวกนี้แหละทุกคนนะคะ เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวอุ้มก็อุ้มก็อ่านคอมเมนต์อยู่แหละก็จะทำให้นะคะทุกคนไว้เจอกันวันเล่นสงกรานต์นะคะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยทุกคนเลยนะ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่าสงกรานต์อุ้มจะได้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า เพราะว่า <laughs> ปีนี้สงกรานต์เป็นปี แบบนานมากทุกคนที่แบบอุ้มแบบปกติทุกปีอุ้มมันจะไปเล่นสงกรานต์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แต่ปีนี้แบบเออแบบไปเร็วนิดนึงเพราะว่าน้องอุ้มอ่ะมันทำงานนะคะ แล้วแบบพ่อกับแม่แบบกลัวน้องกลับมาทำงานไม่ทันอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบพากันไปก่อนนะคะ เนาะก็เลยที่ทุกคนเห็นคลิปที่อุ้มทำ vlog ร้อยเอ็ดไปสองวันตอนนั้นนะคะทุกคนก็คือปีนี้ได้เล่นที่ราชบุรีนะคะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปเล่นที่ไหนบ้างหรือว่าจะไม่ได้เล่นก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะไปแบบทำบุญทำบุญอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะทุกคนเนาะไว้เป็นแบบ vlog เล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนมันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ นะคะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย